สวัสดีครับนี่คือรายการ GB Nobi TV หลังจากที่หายกันเป็นนาน เป็นชาติเลยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ smilekrub นะจุดเกิดอย่างนี้ก็รู้กันแน่นอนนะ เนี่ย ก็ เซิร์ฟนี้ก็ login อะไรเหมือนเดิมเอ๊ะไม่ใช่เหมือนเดิมเขาเรียกว่า มันก็ basic อะล็อก /login นะแล้วก็ password แล้ว confirm password ไปต่อ ก็เดินลงมาสำหรับเด็กใหม่บางคนนะ ไม่รู้ว่าของกินอะไรของกินฟรีอยู่ตรงไหน นี่ผมจะพาไปดูเลยนะฮะเพราะว่าตอนเล่นแรกๆมาเนี่ย ไม่รู้ของกินฟรีอยู่ตรงไหนฮะ อ่ะผมจะพาไปเลย ปิ้ว นี่เจอป้ายนี่ก็ ให้ไปทางซ้ายมือนะฮะ เนี่ย แต่มันยังไม่เขียนว่า free item ตรงนี้ ขอแวะนิดนึงอะเป็นฟรี EXP แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ฮะ เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ฮะมาเล่นไม่ทันอะ แต่ก่อนเห็นมีอยู่นะ เนี้ย มาไม่ทันแล้วแหละเฮ้ย แล้วก็ลืมบอก free item ก็เนี่ยดูตรงป้ายนี่เลย ซ้ายมือเนี่ย นะฮะอ่านบ้างนะถ้าเล่นเนี่ย เซิร์ฟนี่เขาดีใจ ยูโฮ ใครมาเดินตามเนี่ยอี ไอ้นี่มันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย แกจะทำอะไรฉันอ่ะ ไม่นะ ไม่ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับไอ้ไม่รู้จัก นายเป็นใคร เราไม่รู้จักนาย ตรงนี้ผมบ่นกับมันไปมากแล้ว นี่เลย แจกของกินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่ใกล้ๆมันใช่โบสถ์หรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ เจอมันจะมีป้ายเขียนอยู่น่ะ นี่เลย free item มีคุกกี้มี seed มีต้นไม้เยอะชิบเลย มีต้นหญ้าเงี้ยอันเนี้ยนะเจ้า นี่เลยอ่ะ มาเข้าไปตรงไหนต่อดี server shop ไป สำหรับเซิร์ฟนี้จะไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นตรงที่ว่าตีผี พวกมอนอะมอนต่างๆจะได้เงินใช่ไหมเซิร์ฟอื่นอะแต่เซิร์ฟนี้จะไม่ได้นะฮะ แล้วก็มอนหาค่อนข้างยากนิดนึง มาถึง server shop ละเดินเลยเอ็นปุ๊นั่นมานิดนึงแล้วก็เจอไอเนี่ยที่มันโดดเด่ตรงกลาง มา ไอ้เด้ ไม่แม่ไม่ตกอ่ะไอ้ ไม่แม่ไม่เลิศโหลดไหมโหลดอยู่วะ โหลดอยู่แค่เนี้ยเจ้านี่ อะไรไม่รู้ buy ซื้อ item อ่ะเฮ้อ อ้าวเน็ตหลุดหรือ เน็ตหลุดใช่ไหมเอาไม่หลุด อะไร นี่ เนี่ย สังเกตนะฮะ สังเกตตรงนี้อุ้ย เนี่ยทำไมครับ shop ซื้อดิน64อัน50 บาทเนี่ยจะมีตัว B นี่คือ แล้วถ้าเราคลิกขวาเลยคลิกขวาใช่ไหมคลิกขวาเนี่ย นี่เราก็จะได้ดินมา64อัน50 บาทพี่เจประมาณนั้นนะอันอื่นก็ด้วยก็อ่านมาดูนะ เนี่ย แต่อันนี้คือผมทำมาหากินด้วยวิธีนี้ครับขายกระจกฮะ ดู50อันได้75 บาทผมว่า เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยมันต้องขายกระจกเลยฮะหาทะเลทรายมาเหมาะสักอันหนึ่งฮะ ขุดเลยฮะแต่ขุดแล้วก็ถ้าขุดเยอะแล้วแล้วมันเละใช่ไหม แนะนำให้เอาดินมาปูแทนทรายที่ขุดไปนะฮะเนื่องจาก มันดูไม่สวยแล้วก็ถ้าเอาดินมาปูแทนเนี่ย มอนมันอาจจะเกิดก็ได้ เอ้ยไม่ใช่มอน พวกสัตว์ต่างๆพวกแกะหมูน่ะอ้าวลงดินแล้วเฮ้ย ได้ วันนี้แปลกๆนะ คนลงดิน เดินอยู่บนดินไม่ได้เดินอยู่บนดินธรรมดาไม่ชอบ นะ นี่เหมือนกันนี่ที่มีตัว S นี่คือเราคลิกซ้ายไปเนี่ยมันก็เราก็จะขายนะแต่เราไม่ต้องถือไอเทมนั้นมานะ เราแบบคลิกไปเลยก็ได้นะเราถือเนี่ยเรามือเพียวๆเนี่ยตีไปเนี่ยของที่มันอยู่ในเนี่ย หายไป ขายนะขายนะ เนี่ยราคาดีแต่ไม่เคยได้ไม่เคยเจอเลยสักอัน อะไรอ๋อเค้ก ขายเค้กได้ด้วย เนี่ย แบบ redstone ล้นบ้านนี่ ค้ามาเป็นบล็อกได้เอามาขายเลย เรามารอเนี่ยยังไม่มีนะผมยังไม่มี เล่นได้ไม่นานเอง นะฮะต่อ ได้ปะอ๋อ เนี่ยบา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 นะฮะของก็ซื้อมันเซิร์ฟอื่น นะเจ๊ แล้วก็ไฟฮะไป craft เกาะโซ่นะเจ๊ ผมไม่ค่อยอยากจะ craft สักเท่าไหร่เนี่ยมันเปลืองตังเอ้ยซื้อเนี่ยมัน craft มันเปลืองตัง เพียวๆแบบนี้ก็พอแล้ว อ่ะเราจะ warp ไปที่ โซนไอโซนแบบ warp นะ ไฟแล้วมันจะ lag นะอันนี้ต้องขอโทษด้วยแล้วกันเนื่องจาก บรรเทาไม่ได้จริงๆ ปิ้ว FPS มันน่าจะอยู่ที่10นะถ้าอยู่แถวนี้22ถึง10อะแถวเนี้ยว้าว skin สวยนี่หนูFPS อยู่ที่13ละ อันนี้ก็จะเป็น warp zone ว่า จะเดี๋ยวอ่านไม่ออกอันนี้ก็อ่านไม่ออกฮะโง่ผมโง่โทษ แถวเนี้ยแหละมันก็เป็น server shop online shop อ๋อไปอยู่ตรงนู้น เนี่ยไอ online shop เนี่ย เอาเดี๋ยว ต้องไปพูดอ่ะแหลก ไอชิบหาย แหลก แหลก ลุกโอ้ FPS อยู่ที่7นะอยู่ไม่ได้ฮะอย่างนี้ความแหลก ลื่นยังโอเคอยู่ที่19แล้วยังแดงอยู่เลย แต่เราเดินมาเนี่ย ท่านก็จะเจอสิ่งนี้ฮะ เดินดำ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 เต็ม เนี่ยมันสมมติ ผมเก่งภาษาอังกฤษนะผมไม่อยากจะพูดมากอะไรนักหนาเอาของมาใส่กล่องนี้ปึ๊บ สมมติผมขายพวกกี้2อันเนี่ย ใช่ไหม ไม่อยากรีวิวตอนนี้เดี๋ยวไว้ช่วงหลังแล้วกันก็คือเอาของไปในนี้แล้วก็ไปแก้ในเว็บราคาอะไรอย่างนี้มั้ง เดี๋ยวจะมาวันหลังแล้วกัน นะก็เป็นวิธีหาเงินแต่แนะนำให้ขายของที่แบบมันหายากจริงๆอ่ะ นะ มันต้องหายากจริงๆอ่ะ ถึงจะมาขายในเนี้ยมันจะขายดีไง ของแบบกิ๊กก๊อกเนี่ยเขาไม่ค่อยซื้อกันหรอกนะ ไปดูต่อไปกันเลยอันนี้ยังไม่ได้ไปดูฮะเดี๋ยววันหลังแล้วกัน แต่โอ้ไม่อยากมาแบบนี้เลยมันแหลกอ่ะ มันแรกอ่ะมันแรก แต่ต้องมาว่าคนดู ถามจริง channel ผมมีใครดูไหมเนี่ยโอ้พระเจ้า Nether นี่ประตูมันโอ้ FPS อยู่ที่5ข้าจะไปเลยนะ เออ warp เร็วใช่ไหมเลย เฮ้ยมาเรื่อยๆเลยฮะ30 FPS มีใครอยู่ไหนไหมจะตีกูไหมเนี่ย ไม่มีนะ ก็มันดูเหมือนเละนิดนึงแหลกอีกแล้วแหลกอีกแล้ว อ่ะเนี่ยสภาพก็อย่างนี้นะ ก็มันไม่ได้ว่ามันจะเสียงกาลิน่า เนี่ย มันก็ glowstone หายากเป็นโอ้เป็นหายากกว่าเพชรอีกอะ glowstone ในเซิร์ฟเนี่ย ขายได้ในราคาโคตรดีเลยแหละขอบอกนะ Nether นะวันนี้ Nether ไม่ค่อยมีใครเลยอ่ะ มันอาจจะมีก็ได้แต่เขาไม่ได้อยู่แถวนี้นะ ไป ผมไม่อยากอยู่นานฮะไม่ชอบเลยนรกอยู่ไม่ได้ ไปดูบ้าน โกโลโกโสของบ้านผมหน่อยแล้วกันนะ ไม่อยากเข้าไปใน warp zone เลยเนี่ย จะพยายามแล้วกันนะ เข้าไป เนี่ยแจกไอ้ที่ ไปเช็คบล็อกไอ้เช็คเกียนอ่ะ เนี่ยอยากรู้ว่าบล็อกนี้ใครทำ มันไม่มีใช้ WorldEdit ชัวร์อะไรตรงนี้ แน่เลยอ่ะ ไป เอาคืนไป ไม่เอา Restart Server อีก1 นาทีปิดเซิร์ฟโอ้โห มาปิดอะไรตอนรีวิวเนี่ยโอ้ไม่นะจ๊ะโอ้ เดี๋ยวคงต้อง เดี๋ยวค่อย pause แล้วกันนะ อ้าวบ่ายโมงอ้าวเอาไงฮะเอาไงฮะ ใครพิมพ์เนี่ย ใครคุมโคโลเนี่ยอย่าให้รู้นะ ฉันจะร้องให้ดูเลยนะ รีทำไมอ่ะ รีบถ่ายก่อนแล้วไม่รู้แหละรีบถ่ายไปก่อน มาเนี่ยโซนที่ผมอยู่นะจ๊ะก็มาทักกันได้ ไม่ได้โชว์ให้เขาดูเลย เนี่ยไอเนี่ย นะ มันอ่านว่าอะไรวะ Forest หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่านไม่ออกไม่อยากอ่านแล้วเดี๋ยว ปิวเอาโดดไม่ถึงเฮ้ยเชื่อมา นะบายนู่นบายนั่นบายนี่ก็นะฮะตามบายอ่ะ ก็โอเคนะแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีเกียนสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่มันจะเป็นบ้านร้างนะ มันก็ไม่ออกจะร้างหรอกนานๆที่จะเห็นคนมานะ เดี๋ยวเขาเล่นคนละเวลากับพวกผมก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้มาเล่นบ่อยด้วย นะ เนี่ยบ้านผมกับเพื่อนผมแล้วก็ฟาร์มเพื่อนผมแล้วก็ฟาร์มผมหุ้นกันจบนะเชียร์ นี่ก็คือบ้านของคุณก๊อตนะฮะจากคลิปเซิร์ฟตะวีนะฮะ เอาไอชิบหาย นี่คือฟาร์มมินิฟาร์มไก่อะ ดูฟาร์มก็ซี น่ารักเลยเช่นนี้ ไปดูสักแป๊บหนึ่งดีกว่า ช้าช้า นี่มันโรงงานอะไรวะเนี่ย ทุกเซิร์ฟเลยฮะที่เขาเล่นนะเขาจะมีเตาเผาแบบ เป็นโรงงานเลยนะฮะ ถ่านพอไหมน่ะ มันเยอะจริงๆมันจะเผาอะไรนะ เผาก็เผาเนี่ยเผาเลย อะไรนะอ๋อ mark ไว้ mark เอาไว้ เอ้ยปิดดิ วันนี้มันแปลกๆว่ามันอืดๆเนี่ยบ้านผมว่านิดๆหน่อยๆอ่ะไม่มีอะไรใหญ่มากมาย นี่เยอะกระหลอดไฟลาวากับดงกระบองเพชรที่แทบจะไม่มีใครกล้าไปตัดด้านใน หายใจไม่ทันแป๊บหนึ่ง โอเค นะอันนี้ของทำมาหากินทั้งนั้นอ่ะ นะจ๊ะฟาร์มแตงโมที่ก็สวยไป ตัดไปเก็บไปนะฮะกระบองเพชร เดี๋ยวเขาก็รีเซิร์ฟแล้วด้วยสิตอนบ่ายโมง นี่ก็ประมาณ เที่ยงอยู่นะแต่ เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบสองแล้วกันนะ รอบสองอาจจะชวนเพื่อนมาเป็นก๊กเป็นแก๊งเลยหรือเปล่าวันนี้ก็ ต้องรอดูนะเจ๊ โอเค รีวิวหมดอย่างวันเนี่ย ไม่รู้สิก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ พิมพ์ spawn ไปดูใหม่ดีกว่า มันมี spawn อีกที่หนึ่งนี่หว่ามันมีตั้งหลายที่อ่ะเนี่ยนี่ก็มี สมมติคุณอยู่ใน สมมติคุณเข้าว้าไปแล้วนะพิมพ์ spawn อ่ะมันก็จะมาอยู่แถวนี้แหละ ก็ เหยียบเล่นกันหนุกดีนะตรงนี้ นี่ฮะชอบกดเล่นฮะเป็นชีวิตจิตใจ ปิ้ว ปิ้วดิ มันปิ้วตรงนี้ ที่เคารพธงชาตินะ มันรู้สึก มันคืออะไรอ่ะมันคือการทดลองอะไรอ่ะ นะข้าขอดูหน่อยสิมันคือห้องน้ำหรือเปล่าอ่ะ มันไม่น่าใช่นะมันคืออะไรสักอย่าง เกิดสปอนเนี่ยนะอย่างที่ถ่ายไปตอน ก่อนหน้านี้ นี่เจมาอยู่แถวนี้ก็ได้ขุดเร็วฟื้นฟูต่อเนื่อง เยี่ยมเลย เข้าไปดูนี่ดิ โอ้มันช่าง โอ้ Amazing เดี๋ยวจะชวนมาเป็นก๊กเลยนะฮะ เพื่อนผมแล้วก็ ใครมากมายนะ โดดดิไปไปไป โอ้ไม่นะวันนี้เกิดอะไรขึ้น วาร์ปดี What the fuck โอ้เบช งั้น ก็จบไว้แค่นี้กันนะฮะเดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวมาแล้วกันบาย